ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตไปจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง,แ,ขงและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่16ธันวา ในหัวข้อเรื่องที่มีซอว่าเจ้าเป็นไผและประวัจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเยียนหู้และสมาคีทาห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมคาลาเตียบทที่สามข้อที่ 4, ททาาเสากถึงบทที่สี่ข้อที่เจ็ดพระธรรมคาลาเตียบทที่สามข้อที่เสกถึงบทที่สี่ข้อที่เจ็ดก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเน um. ื่อนในดังต่อไปนี้เพราะว่าเจ้าทั้งหลายก็เป nah ็นบุตรของพระเจ้ามวมในพระคริสต์เจ้าเยซูโดยทางควมเสือเพราะว่า คนใดในพวกเจ้าได้หับบัพติศมาในพระคริสต์แล้วคนนั่นก็ได้สวมชีวิตของพระองค์ดังนั้นจึงบ่มีความแตกต่างอันใดระหว่างคนหยิวและคนต่างชาติระหว่างทาสและอิสระระหว่างทายและยิงเพราะว่าพวกเจ้าทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระคริสต์เจ้าเยซู ถ้าพวกเจ้าเป็นคนของพระคริสต์แล้วพวกเจ้าก็เป็นเสื้อสายของอับราฮัมคือเป็นผู้ได้รับมรดกตามพระสัญญาเฮาขอกล่าวดังนี้ว่าตราบใดที่เจ้าของมรดกยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็บบแตกต่างอย่างกับข่อยข้าถึงแม้ว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดก็ตาม เพราะก็ยังอยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและผู้ดูแลทรัพย์สินจนถึงเวลาที่พอของเราได้กำหนดไว้ให้ฮับมอรดกพวกเขาก็เหมือนกันเมื่อยังเป็นเด็กน้อยพวกเขาก็ยังตกเป็นทาสฮับไสอยู่ใต้อำนาจของ,งสิงศักซิทธรรมดาแห่งสากุลจัก,กรวาลแต่เมื่อครบกำหนดเวลาแล้ว พระเจ้าได้ทรงไสพระบุตรของพระองค์มาทรงบังเกิดนำหญิงคนหนึ่งและทรงมีชีวิตอยู่ภายใต้กฎบัญญัติเพื่อจะทรงไถ่เอาคนเหล่านั้นที่อยู่ใต้กฎบัญญัติเพื่อให้พวกเขาได้ฐานะเป็นบุตรและพอเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วพระองค์จึงทรงไสพระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในจิตใจของพวกเขา แล้วห้องว่าอับบาคือพระบิดาเจ้าดังนั้นเพราะโดยพระเจ้าพวกเจ้าจึงบ,บ่เป็นค่อยค่าอีกต่อไปแต่เป็นบุตรและถ้าเป็นบุตรแล้วก็เป็นเจ้าของมรดก ทานผู้ฟังที่ขลรบตอนที่ค่อยอยางเข้าไปในห้านกระแลมพร้อมกับลูกสายอายุหปีที่เป็นลูกซอดสายที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ก็แนมมาที่ค่อยและลูกแล้วถามว่าเจ้าเป็นคนเสื้อซาาหยัางคำถามและน้ำเสียงที่แข็งกระด้างของเรากระตุ้นความเครียดและเจ็บปวดที่ค่อยคุ้นเคยดี จากการเติบใหญ่มาในฐานะค้นสันสาติอเมริกาเสื้อสายเม็กซิโกซึ่งต่างไปจากกรอบความคิดในยุคนั้นค่อยดึงลูกค่อยมาใกล้และหันไปหาผัวซึ่งเป็นคนผิวสีที่กำลังยางเข้ามาในห้านพนักงานผู้นั้นเหลือกตาเิ่งเฮาและเห็ุตามรายการสั่งซื้อของเฮาโดยบเว้าหยังค่อยอธิษฐานเพื่อซายคนนี่เงีเงยบ ขณะที่ลูกซ้ายของคอยบอกรสซาติของกระแลมที่เลาอยากลองคอยก็กลับใจจากความขมคืนและขอพระเจ้าประทานวิญญาณแห่งการอภัยให้กับคอยด้วยสีผิวที่ขาวแต่บ่ขาวดอนของคอยคอยจึงตกเป็นเป้าสายตาและต้องพบคำถามเดียวกันนี่มาตลอดเวลาหลายปีคอยต้องต่อสู้กับความหูซึกบ่มันคง และควมำหูซึกบ่มีคาจนกระทั่งคอยเริ่มเฮียนหูที่จะยอมหับตัวตนของคอยในฐานะบุตรสาวที่หักของพระเจ้าท่านผู้ฟังที่ขลบโปโลประกาศว่าผู้เสื่อในพระเยซูเจ้าล้วนแต่เป็นบุตรของพระเจ้าโดยทั้งควมเสือ่อมีคุณคาเท่าเทียมกันในควมหลากหลายที่งดงามพวกเขาผูกพันกันอย่างใกล้ชิด และถึกออกแบบมาอย่างตั้งใจเพื่อเหตเวียกหวมกันเมื่อพระเจ้าทรงพระบุตรมาไทยเฮาเฮาก็กลายเป็นพี่น้องกันโดยทางพระโลหิตที่ลังไหลทั้งไม้กลางแขนเพื่อโยกบาปของพวกเฮาในฐานะที่เฮาเป็นผู้สำแดงพระลักษณะของพระเจ้าคุณค่าของเฮาบม่ได้ถือกําหนดโดยความคิดความคาดหวังหรืออคติของผู้อื่น พวกเขาเป็นไผเขาเป็นบูธของผัดเจ้าท่านผู้ฟังที่เคารพเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรบ่งน้ำกันว่าเมื่อใดที่เจ้าสงสัยในคุณค่ขาของตนเอง ันเนื่องจากความคิดเห็นความคาดหวังหรืออคติของผู้อื่นการที่เจ้าหู้ว่าบุตรของพระเจ้าทุกคนเป็นพระลักษณะของพระองค์ช่วยให้เจ้าหักคนที่แตกต่างจากเจ้าได้แนวใด แล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าพระบิดาโปรดส่วยให้เขาเบิ้งเห็นตนเองและผู้อื่นผ่านสายพระเนตรของพระองค์และสวยเ้าที่จะหักด้วยพระทยของพระองค์เมื่อได้พบกับคนที่แตกต่างไปจากเฮา อธิษฐานโดยความเสื้อในนามซือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน